ไหนมาแล้วครับผมสังเกตตอนไอหลอดค่า mana ของมันนะเดี๋ยวผมต่อให้มัน heal ก่อน heal ปั๊บเนี่ยสังเกตมันรีนะครับผมปล่อย skill ไปปั๊บดูขีดหลอด ulti ครับแทบไม่ขยับเลยนะครับทุกคนเป็นการตัด buff ไว้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ก็อยู่ในเกมของ One Piece นะครับผม Pirates Unlimited Adventure นะครับก็เกมนี้ก็เป็นเกมที่ผมเล่นได้มาสักพักหนึ่งแล้วก็ยังไม่ได้ไล่รีวิวตัวละครนะครับวันนี้ก็เลยจะมารีวิวตัว Doflamingo ให้ทุกคนดูนะครับเป็นตัวละครระดับ SS ช่องทางการได้รับนะครับมันจะมีกิจกรรมที่เหมือนกับตัวของคู่ซันตอนนี้เลยนะครับทุกคนเราต้องเล่นให้ได้แต้ม 3,500 แต้มแล้วก็1เซิร์ฟเวอร์สามารถมีได้แค่ 6 ตัวนะครับผมนี่ก็กดจิ้ม680เพชรอ่ะจะได้ 100 แต้มนะครับเราจะใช้เพชรอยู่ที่ทั้งหมดรวมประมาณ 24,000 ก็ 24,000 จะยังไม่การันตีนะครับว่าจะได้อาจจะมีการแย่งชิงกันในเซิร์ฟเพราะว่ามันสามารถอยู่ได้แค่สูงสุด 6 คนนะครับผม 6 อันดับเท่านั้นที่จะได้เนาะก็เป็นประมาณนี้ช่องทางการได้รับนะครับส่วนตัวละครจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปดู skill กันนะครับ นี่ Doflamingo ผมครับจัดเป็นตัวละครผู้สนับสนุนก็คือเป็นตัว support นะครับทุกคนคอยแบบลดค่า SPD ของฝั่งตรงข้ามทำให้แบบทีมเรานั้นปล่อย skill ได้ก่อนนะครับผมฝั่งนู้นก็ค่า mana จะเด้งช้าแล้วก็โดนลดลงไปนั่นเองนะครับผมก็คือขีดปล่อย skill นะครับตอนนี้ผมไม่ได้เน้นนะครับเพราะว่าผมหาตัวมาปลุกให้มันไม่ได้นะครับทุกคนตัวละครระดับ SS มันหายากมากเลยผมเลยเล่นเป็นตัวแบบใส่ของที่เป็นของแท้งเป็นพวกพลังป้องกันพวกเลือดให้มันไปก่อนนะครับทุกคนนี่ มีเลือดอันนี้ก็หาอาวุธหาชุดที่เป็นเลือดไม่ได้นะครับผมเลยใส่เป็นพลังป้องกันไปก่อนส่วนแหวนก็ต้องใส่เป็นแหวน speed นะครับผมอันนี้ผมมีแค่แหวนระดับ A นะครับผมส่วนแหวนระดับ S ก็ใส่ให้กับตัวละครตัวหลักพวก S ไปเรียบร้อยนะครับผมก็ไม่ได้โอนของเนาะก็จะพามาดู skill เบื้องต้นเฉยๆนะครับทุกคนไออุปกรณ์มันจะเป็นประมาณนี้ส่วน skill ของ Doflamingo ครับเริ่มที่ skill 1 skill 1จะเป็นการโจมตีนะครับผม1ครั้งแล้วก็จะสร้างความเสียหาย 700% ของพลังโจมตีถ้าเป็นอัพเต็มครับอยู่ที่850พลังโจมตีนะครับผม 850% ก็คือโดนทุกตัวนะครับผมการโจมตีปกติของ Doflamingo ครับท่าที่2นี้ครับผมอัพเป็นเลเวล10เรียบร้อยครับผมการที่จะอัพ skill ได้เต็มเนี่ยเราสามารถกดหนังสือเนี่ยแลกเป็นแต้มอัพ skill ได้นะครับทุกคนตัวไหนหลักๆที่เราเล่นนะก็พยายามอัดขึ้นเป็นเลเวล10เลยนะครับผมค่า skill มันจะได้แบบเต็มนั่นเองเนาะก็มาดู skill ของ Doflamingo ครับจะโจมตีศัตรูทั้งหมด1ครั้งสร้างความเสียหาย 1,100% นะครับผมของพลังโจมตีแล้วก็ลดความเร็วครับเวลา cooldown ทักษะ ultimate ลง 80% นะครับผมลง 80% เลยนะเป็นระยะเวลา12วิก็คือปกติอ่ะเขาเด้งเร็วอยู่แล้วนะครับผมโดนเจอ ulti ของโดฟาเข้าไปก็จะรีช้านะครับผมอาจจะมองภาพไม่ออกนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปตีตอนเข้าไปในดันแล้วกันเนาะ skill 3ครับจะเป็นทักษะติดตัวก็คือ จะเป็น skill ติดตัวอัตโนมัติเมื่อปล่อย skill นะครับผม skill นี้ก็จะทำงานนะครับผมโดยเพิ่มแบบ cooldown ทักษะ ultimate ของศัตรูโดยสุ่ม 33% นะครับผมก็แล้วแต่ว่าจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มนั่นเองนะครับส่วน skill สุดท้ายจะเป็นการปลุกตื่นนะครับผมซึ่งหายากมากครับไอ เขาเรียกว่าอะไรล่ะไอตัวนี้หายากมากครับหุ่นไล่การระดับ SS นะครับตอนนี้ผมเพิ่งจะมี 11 เศษนะครับทุกคนก็ปลุกไม่ได้เลยนะครับผมถ้าปลุกมาแล้ว skill มันจะอยู่ที่ หลังจากได้รับการโจมตี critical ครับเพื่อนลูกเรือจะได้รับ buff ฟื้นฟูเลือดนะครับผม 4% ทุกๆ 1 วิ buff อยู่ 3 วิก็คือเด้งประมาณ 12% นะครับผมแล้วก็มีโอกาส 20% นะครับที่จะทำความเสียหายผู้โจมตีด้วย stun นะครับผม debuff มึนงงก็คือเป็น stun นั่นเองก็เอาง่ายๆว่าถ้าสมมุติโดนตี critical นะครับ Doflamingo นะครับก็จะมีแบบฮิวเลือดให้เพื่อนนี่คือชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับผมส่วนจะมีโอกาสที่แบบจะ stun ตัวละครนั้นไว้ก็ 20% ครับถ้าอัพเต็มอยู่ที่ 40% ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับทุกคนฮิวเลือด 9% 3 วิ 9 3 27 27% ก็ถือว่าดีนะเป็นตัว support ที่ตอบโจทย์มากครับเพราะว่าตอนที่เซิร์ฟเปิดใหม่ๆอ่ะ Doflamingo เป็นตัวละคร SS ตัวแรกที่เข้านะครับทุกคนก็สามารถที่จะใช้ยาวได้หรือหลายๆคนก็อาจจะเก็บรอ Silver Rayleigh ก็ได้นะครับผมถัดจาก Doflamingo ก็จะเป็น Silver Rayleigh ครับ นี่เรลลี่ก็จะเป็นตัว damage นะครับผมถัดจากเรลลี่ถ้าปกติแล้วมันจะเป็นอาคายนุนะแต่ว่าเซิร์ฟผมมันข้ามอาคายนุมาเป็นคุซันเลยนะครับทุกคนนี่ก็เลยเป็นผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมมันเป็นคุซันเลยอ่ะเนาะก็โอเคครับจะเป็นประมาณนี้สำหรับข้อมูลคร่าวๆของ Doflamingo เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปโจมตีดูนะครับผมว่า skill มันจะเป็นประมาณไหนเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ มาครับผมเดี๋ยวเรามาดู skill กันผมจะใส่เป็นโดฟาตัวเดียวกันเลยนะครับทุกคนรอบแรกเดี๋ยวมาดูว่าตอนปล่อย skill มันจะดีแค่ไหนครับดูตีปกติโดนทุกตัวครับปล่อย skill ไปเดี๋ยวผมข้ามไปเลยแล้วกันสำหรับอันแรกนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตอนบอสแล้วกันเราจะได้เห็นขีด mana ตอนที่มันไหลเป็นหลอดอยู่ข้างบนด้วยนะครับเรามาดูบอสไหนมาแล้วครับผมสังเกตตอนไอหลอดค่า mana ของมันนะเดี๋ยวผมต่อให้มัน heal ก่อน heal ปั๊บเนี่ยสังเกตมันรีนะครับผมปล่อย skill ไปปั๊บดูขีดหลอด ulti ครับแทบไม่ขยับเลยนะครับทุกคนเป็นการตัด buff ไว้แบบ buff นี้คงอยู่ 12 วิเลยนะตัดไว้ 80% ครับผมดูทำให้มันไม่สามารถที่จะ heal ได้ครับผมพอจะขึ้นอีกก็เนี่ยมีลด mana เด้งลงครับผมบอสก็ไม่ได้ฮิวเลือดเลยนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นข้อดีของ Doflamingo นั่นเองเอาไปลงตีคนก็ได้นะครับผมถ้าเล่นในรูปแบบทีมก็จัดว่าดีครับใส่ speed ให้มันเยอะๆไปถึงปล่อย skill ก่อนก็ตัดค่า mana ของฝั่งนู้นไว้ทำให้ฝั่งเรานั้นสามารถที่จะปล่อย skill ได้เยอะนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะลองลงทีมที่เป็นใส่ตัวละคร support หรือตัวละคร damage อื่นๆเข้าไปเพิ่มเติมนะครับทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูประสิทธิภาพของมันเวลาที่อยู่ในทีมที่แบบร่วมทีมกับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมขอกดน่องก่อนข้าวไอ้น่องไก่ผมหมดครับก็โอเค มาเราจะลุยเป็นด่าน 10 ครับ อันนี้เป็นทีมที่ผมเคยจัดไว้ เดี๋ยวผมจะเอาตัวเคลิเฟอร์ออกนะครับทุกคน เพราะว่ามันมีความสามารถเรื่องแบบ ลดค่า SPD ของฝั่งนู้นเหมือนกันเดี๋ยว มันจะไม่เห็น Doflamingo นะครับ ผมจะใส่เป็นตัวปกติทั่วไปก็คือโซโลเนเวอร์แล้วกันนะครับทุกคนก็เซตจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ ทุกคนว่า Doflamingo เรามันจะแบบลดค่า mana ได้แบบชัดเจนขนาดไหนนะครับ ผมมีริวมะที่เป็นตัว damage ไว้คอยเคลียร์อยู่นะครับผมเพราะว่าไอตัวของฮอกแบ็กเนี่ยด่าน 10 ก็ผ่านยากมากนะครับทุกคนแม่งมันแบบฮิวเลือดเถื่อนเกิน แต่ว่าเจอโดฟาเราตัดไปก็น่าจะไม่เท่าไหร่นะครับ ดูตีตี โอ้ยโซโลก็ได้อยู่นะ แต่ว่าบังเอิญว่าผมไม่ได้ปลูกนะครับ ตัวนี้ damage หลักผมอยู่ที่ S ครับ คลิปหน้าจะพาทุกคนมาดูรีวิว S ละกันนะครับ ตัวละครตัวแรกที่เวลาที่เราสมัครเข้ามาในเกมแล้วจะอยู่ในที่สุ่มนะครับ S หมัดอัคคีนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันคลิปต่อไปว่ามันจะโหดหรือเปล่าเนาะไหนดูสังเกตหลอดนะครับผมเดี๋ยวผมรอให้มันฮิวเลือดก่อน เมื่อกี้ผมลงปล่อยไปแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวรอให้มันใช้ใหม่ ตอนนี้ผมติด cooldown อยู่นะครับ เมื่อกี้ลืมครับผม 4 3 2 1อ่ะสังเกตหลอดของมันนะครับผมเนี่ยมันไหลขึ้นมาเรื่อยๆผมปล่อย skill ไปปั๊บดู แทบจะไม่ขยับเลยนะครับทุกคนอันนี้ก็คือข้อดีของ Doflamingo นั่นเอง เพราะว่าตอนที่เราไปตีคนอย่างนี้ก็ดีมากๆนะครับผมคือสามารถตัดค่า mana ของฝั่งนู้นไว้ได้นะทำให้ฝั่งเรานั้นออก skill ได้ก่อนครับ ถ้าเราเน้นตัว damage สัก 2 ตัวครับผมก็คือใส่เป็นโดฟาแล้วก็อาจจะมีคุมะที่ไปลดพลังป้องกันอย่างนี้ครับผมอีกในทีมก็อาจจะเล่นเป็นตัว damage 2ตัวก็น่าจะปิดได้ในแบบปล่อย skill ทีเดียวจบโดยที่อีกฝั่งไม่ได้ปล่อย skill นะครับผมก็เป็นประมาณนี้สำหรับข้อดีของมันเนาะเล่นเป็นตัว support ครับเล่นเป็นตัว damage ก็ผมว่าไม่ได้นะ damage มันไม่ได้เยอะนะครับทุกคนก็มา ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมจะพาดูทีมเต็มรูปแบบของผมนะครับผมที่ผมเล่นอยู่นะตอนนี้ครับก่อนอื่นผมต้องเอาตัวนี่ออกไปก่อนครับริวมาผมไม่ได้ใช้นะครับทุกคนผมจะใช้เป็นเคลิเฟอร์และก็ตัว S นะครับที่เป็น damage หลักของผมคือ S หมัดอัคคีนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูว่า S ผมจะปล่อย skill แรงแค่ไหนนะครับผมอันนี้ก็รีวิวโดฟานะ แต่ว่ารูปแบบเต็มทีมที่ผมเล่นจะเป็นเซตนี้ครับไม่ว่าจะเป็นตีดันตีหรือว่าตีคนนะครับผมจะจัดเป็นทีมนี้เลยดูโดฟาเปิดไปก่อนครับแล้วก็มีแคลิเฟอร์ปล่อย skill ลด cooldown นะครับผมทำให้ S ปล่อยได้เร็วขึ้นครับทำให้แบบ Doflamingo ก็สามารถที่จะกลับมาปล่อย skill ได้อีกโดยที่อีกฝั่งยังติด debuff แบบ รีค่า mana ยังน้อยอยู่นะครับผมมีแคลิเฟอร์ลดไอ cooldown ให้นะครับผมสามารถปล่อยได้ต่ออีกเนี่ยการที่มันปล่อย skill ก็ลด cooldown ให้เพื่อนนะครับผม S ผมโยนไปแล้วนี่ ก็สาเหตุที่ผมปั้น S ไม่ใช่อะไรครับทุกคนเอามาแบบฆ่าคงกระพันนะครับผมเพราะว่าระเบิดของ S สามารถทะลุ buff คงกระพันนั่นเองก็คือ buff อมตะนะครับผมในนี้ดู ปล่อยไปอีกแล้วครับผม ดู S ผมก่อน ยิ่งค่า SPD ต่างกันเท่าไหร่ S ยิ่งแรงนะครับผมปาเข้าไปก็โหเหมือนจะไม่แรงสักเท่าไหร่ดูระเบิดนะเดี๋ยวขอโยนลูกระเบิดอีกสักทีนึงหน่อย ขอโยนลูกระเบิดหน่อยโหดูมันฮิวทุกคนอย่างเยอะเลยนะผ่านยากมากนะครับผมดูมาปาดเข้าให้ไม่เข้าดูเอสผมก่อนขอโยนอีกหนึ่งลูกบอลไฟครับทุกคนเรียบร้อยดูระเบิดจะแตกนะเขียนเลือด2หลอด1หลอดตูมเรียบร้อยครับอย่างแรงเลยเอสห่อนี่เรามารีวิวเอสหรือว่ารีวิว Doflamingo ครับเนี่ยก็รีวิวโดฟานะครับเพราะว่ามันเป็นตัว support ทุกคนมันเลยไม่สามารถที่จะดึง damage ได้โหเอสก็เป็นตัวต่อไปแล้วกันเนาะผมจะพาทุกคนมารับชมครับคลิปหน้าก็จะเป็นรีวิวเอสแล้วกันครับผมว่าตัวละครตัวแรกที่เป็นระดับ S อยู่ในบาร์สุ่มนะครับมันจะโหดและก็น่าเล่นแค่ไหนส่วนเจ้าโดฟาก็ ถามว่าจำเป็นต้องมีไหมมันก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะครับทุกคนใครที่มีเพชรเยอะอยู่แล้วก็สามารถเก็บมาได้นะครับผมส่วนตัวผมก็ชอบนะหรือเราไม่ต้องใช้โดฟาก็ได้มันก็มีตัวละครอื่นๆที่มีคุณสมบัติได้ยกตัวอย่างเช่นคอกโคไดครับทุกคนคอกโคไดก็ใช้ได้เหมือนกันมีคุณสมบัติคล้ายๆกับ Doflamingo ครับก็สามารถเอามาปั้นเบื้องต้นได้นะครับทุกคนก็สามารถที่จะโหดเหมือนกันหรือเราใส่เป็นอีวาไปเลยก็ได้ buff speed ให้ทีมไปเลยนะครับผมส่วนนี่ตอนนี้โดฟาน่าจะมีเซิร์ฟผมมี4ตัวนะครับทั้งหมด มีแค่นี้ดูเขาอัดโหจะ200,000แล้วของผมยังอยู่ 90,000 นะครับทุกคนน้อยเกินดูระดับ S อัดดีๆก็พลังเยอะกว่า SS นะครับทุกคนแรงกว่า SS ด้วยซ้ำไปเพราะว่า SS มันหายากครับดู คนนั้นต่อสายเหี่ยว 200,000 เจอเดี๋ยวเจอ S ผมครับคลิปหน้าอย่าลืมมารับชมรีวิว S ผมด้วยนะครับผมว่ามันจะแรงและก็โหดแค่ไหนนะครับลูกรักผมปั้น S นี่แบบโหสุดๆทั้งยกระดับด้วยนะครับผมคลิปนี้ใครที่ดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเนาะคลิปหน้าก็อย่าลืมมารับชมกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ